ราศีมีนนะคะ เป็นราศีที่จะมีโชค
อือหือ
จากบริวารที่อายุน้อยๆ เด็กอายุน้อยๆนะคะ
อืม
แอนหมื่นศรีชี้ดวง
สวัสดีครับหมื่นเทวฤทธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์แอนค่ะ
จัดอันดับราศีดวงดีมีโชคประจำวันที่ 1 เมษายน 2567 ครับ
ราศีดวงดีอันดับที่1ได้แก่ชาวราศีกันค่ะ ชาวราศีกันนะคะ มีเกณฑ์จะมีโชคจากเลขบ้าน
อืม
เลขรถ เลขที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของคนในบ้านค่ะ แล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางร่วมกับคนในครอบครัว จะนำพาโชคลาภมาให้ค่ะ อย่าลืมหยิบติดไม้ติดมือกลับมาด้วยนะคะ
ลำดับที่2ชาวราศีตุลครับ ชาวราศีตุลนะครับมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากการเดินทาง ทั้งใกล้และไกลนะครับเพราะฉะนั้นทุกๆการเดินทางของชาวราศีตุลก็ติดไม้ติดมือมาด้วยนะครับแล้วก็มีโชคเกี่ยวกับที่ทำงานโดยเฉพาะหน้าที่ทำงานนะแผงหน้าที่ทำงานเนี่ยอันนี้มีเกณฑ์ลุ้นมากๆนะครับ
โอ้โห และแผงหน้าที่ทำงานแอนไม่หมื่น
นะ
ไม่เคยได้ซื้อ เพราะชุด10ใบตลอดคุณลุงคนนั้นอะ
<laughs> อ๋อ ถ้างั้นก็ข้ามไปก่อนถ้าแบบนั้นข้ามไปก่อนนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือมีเกณฑ์มีโชคร่วมกับเพื่อนร่วมงานนะครับ
และราศีที่3 ค่ะชาวราศีมิถุนค่ะ
ครับผม
ชาวราศีมิถุนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคกับเลขที่เป็นเลขสุขภาพของคนรักเกี่ยวข้องกับสุขภาพของคนรักนะคะหรือว่าร่วมกับคนรัก
ครับ ครับ
คนรักเราเดือนนี้งวดนี้เล่นเลขอะไรเราก็ร่วมด้วยจะมีโชคร่วมกันค่ะ
อืม อืม ครับ
และเลขธนบัตรค่ะ
ลำดับที่4นะครับชาวราศีเมษครับ ชาวราศีเมษมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากการเดินทางไกล ต้องเน้นว่าเดินทางไกลนะครับลำดับต่อมาก็คือมีโชคมีลาภจากความฝันแต่เป็นความฝันของคนรักนะครับ ลำดับสุดท้ายก็คือเลขที่บ้านนะครับมีบ้านกี่หลังไม่ว่าจะเป็นบ้านเราเองที่เราไปพักหรือว่าบ้านญาติที่เราไปพักนะครับหรือว่าบ้านของคนรักบ้านคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถ้าเรามีการไปพักเนี่ยในห้วงเวลาเนี้ย จะกี่หลังเนี่ยเก็บเป็นสถิติไว้ให้หมดนะครับเอามาเสี่ยงโชคให้หมดชาวราศีเมษมีเกณฑ์มีโชคมีลาภได้หมดครับ
และราศีที่5นะคะได้แก่ชาวราศีมีนค่ะ
ครับ
ชาวราศีมีนนะคะ เป็นราศีที่จะมีโชค
อือหือ
จากบริวารที่อายุน้อยๆ เด็กอายุน้อยๆนะคะบริวารที่อายุน้อยกว่าเรา
อืม ครับ
พาไปโรงเรียน พาไปไหนตลาด
อืม
ถ้ามีผ่านแผงลอตเตอรี่ก็อย่าลืมให้เด็กน้อยเนี่ยหยิบให้เราด้วยค่ะ
อืม อืมครับ
แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากที่ทำงานเลขที่สัมพันธ์เกี่ยวข้องกับที่ทำงานนะคะ
อืม ครับ
และการเดินทางไกลในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะมีโชคค่ะ
ครับลำดับต่อมาลำดับที่6ชาวราศีพิจิกครับ ชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากคนทางไกลนะครับเพราะฉะนั้น ช่วงนี้นะครับชาวราศีพิจิกอาจจะถ้าไม่มีคนทางไกลติดต่อมา <laughs> เราก็อาจจะติดต่อหาคนทางไกลหน่อยนะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆตัวนะครับโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่อาวุโสมากๆเนี่ยเน้นว่าใครอาวุโสมากสุดก็ แยบๆกับคนนั้นแหละจีบๆคนนั้นแหละขอโชคขอลาภจากคนนั้นแหละนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเลขที่เกี่ยวกับสายมูต่างๆนะครับชาวราศีพิจิกสามารถดึงมาเป็นโชคเป็นลาภของชาวราศีพิจิกได้หมดเหมือนกันครับ
และราศีที่7ค่ะได้แก่ชาวราศีพฤษภค่ะ
ครับ
ชาวราศีพฤษภนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากการเดินทางไม่ว่าจะเดินทางไปทำงานเพียงแค่คุณออกจากบ้านเนี่ย
อืม อืม
แล้ว ได้เลขอะไรหรือสะดุดกับเลขอะไรเลขนั้นก็จะให้โชคนะคะแล้วก็สุขภาพคนรัก
อืม ครับ
เลขที่เกี่ยวข้องกับความตายค่ะ เลขฝาโลงเลขวันที่คนตายชาตะมรณะอันนี้
อืม อืม
นำมาเป็นเลขให้โชคได้ค่ะ
ทำบุญนะทำบุญกับมูลนิธิอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเลขใบเสร็จอะไรเงี้ย เอามาเสี่ยงโชคได้ นะครับลำดับที่8นะครับชาวราศีกุมครับ ชาวราศีกุมนะครับมีเกณฑ์มีโชคมีลาภเกี่ยวกับตัวเลขที่เกี่ยวกับสุขภาพตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลเลขเตียงนะครับหรือว่า เลขคิวอะไรต่างๆนะครับถ้าชาวราศีกุมมีเกณฑ์ในเรื่องสุขภาพในช่วงนี้ทุกตัวเลขมีโอกาสที่จะเป็นโชคเป็นลาภได้หมดนะครับ ลำดับต่อมาก็คือมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะครับโดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานอาวุโสเนี่ย ขอได้เลยโดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานอาวุโสด้วยแล้วก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภอยู่แล้วเป็นคนที่มีโชคมีลาภบ่อยๆอันเนี้ยดิวได้เลย <laughs> ลำดับต่อมานะครับเลขสายมูจากทางไกลนะครับอันนี้จะเป็นเลขเก่าเลขใหม่ได้หมดโดยเฉพาะเลขที่มาแบบล่าสุดแล้วเนี่ยหวยจะออกแล้วเนี่ยเลขมาเนี่ยช่วงสักครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยอันเนี้ยเจ๋งมากๆสำหรับชาวราศีกุมนะครับ
ส่วนราศีที่9ค่ะได้แก่ชาวราศีธนูค่ะ
ครับ
ชาวราศีธนูนะคะ เลขที่เกี่ยวข้องกับความตายอย่างที่พี่หมื่นได้บอกไปเลขฝาโลงเลข
อืม อือฮึ
ทำบุญมูลนิธิแล้วมี
ครับ
เลขอยู่บนใบเสร็จแบบนี้อันเนี้ยมันนำมาเป็นเลขให้โชคได้ค่ะ
อืม ครับ
และเลขที่เกี่ยวข้องกับความฝันของคนรักนะคะ
ครับ
ช่วงนี้ชาวราศีธนูถ้ามาดูคลิปนี้ก็บอกคนรักทุกคืนเธออย่าลืมฝันนะเธออย่าลืมฝันนะอย่างเงี้ย
อืม อืม
จนกว่าเขาจะให้เลข
ฝันอะไรจำไว้ด้วยอะไรก็ว่าไป
<laughs> และสุดท้ายค่ะเลขเก่าๆงวดที่แล้วเล่นอะไรไป
<laughs> ครับ อ่า
หรือเลขเก่าที่เคยให้โชคเรา
ครับ
งวดนี้มีเกณฑ์ให้โชคอีกครั้งค่ะ
อืมครับผมลำดับต่อมาลำดับที่10นะครับชาวราศีมังกรครับ ชาวราศีมังกรมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากคนรัก
อืม
นั่นก็หมายความว่าอิงดวงคนรักไปก่อนช่วงนี้
อืม
นะครับลำดับต่อมาก็คือโชคลาภจากที่ทำงาน
อืม
หรือว่าโชคลาภในที่ทำงานนะครับสุดท้ายก็คือความฝันของเพื่อนร่วมงานนะครับทำงานกับใครบ้างร่วมงานกับใครบ้างถามให้หมด คืนนี้ฝันอะไรวันนี้ใครฝันบ้างนะครับรวบรวมไว้นะ
อืม อืมอืมและราศีที่11ค่ะได้แก่ชาวราศีสิงห์ค่ะ
ครับ ครับ
ชาวราศีสิงห์นะคะ บริวารที่สูงวัยสูงอายุคนที่แก่กว่าจะให้โชคค่ะ
อืม อืมครับ
และมีเกณฑ์ได้โชคจากความฝันโดยเฉพาะความฝันระหว่างการเดินทาง
อืม
แล้วฝันอะไรอย่าลืมเอามาตีเป็นเลขนะคะเพราะว่าความฝันเนี้ยจะทำให้คุณมีโชคแบบปุบปับ
อืม
และมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากเลขปุบปับด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อืม อืมครับผม ถ้าขับรถอยู่แล้วฝันนี่อันนี้เด็ดเลยนะ
เฮ้ย
<laughs> อันนี้น่าสนใจมากนะ
<laughs>
ลองเก็บสถิติมาดูนะ
และคุณ
<laughs>
ถ้าคุณพี่เป็นราศีสิงห์ก็ขอไม่นั่งรถด้วย
สุดท้ายที่ลำดับที่12นะครับชาวราศีกรกฎครับ ชาวราศีกรกฎนะครับมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากความฝัน แต่เป็นความฝันที่ฝันในบ้าน
อืม
ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นบ้านของชาวราศีกรกฎ
อืม
จะไปนอนที่บ้านหลังไหน
ฮันแน่
<laughs> อันแน่นะนอนที่บ้านหลังไหนแล้วฝันความฝันนั้นเป็นโชคเป็นลาภได้หมด
อืม
นะครับแล้วก็เลขที่เกี่ยวกับสุขภาพเลขที่เกี่ยวกับสุขภาพนี้ก็ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นชาวราศีกรกฎเท่านั้นคนใกล้ตัวที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพทุกๆตัวเลขสามารถเป็นโชคเป็นลาภของชาวราศีกรกฎได้หมดนะครับ
อืม ค่ะ
ลำดับสุดท้ายนะครับเลขที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง
อืม
สัตว์เลี้ยงเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของอายุอะไรเงี้ยต้องเน้นว่าสัตว์เลี้ยงที่อายุเยอะๆนะครับไม่ได้เจาะจงว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของชาวราศีกรกฎเป็นสัตว์เลี้ยงของเพื่อนบ้านก็ได้ญาติก็ได้คนรู้จักก็ได้ถ้าเราเห็นแล้วรู้สึกว่าถูกชะตาถามเลยไอ้น้องแมวตัวนี้อายุเท่าไหร่ไอ้หมาน้อยตัวนี้อายุเท่าไหร่อย่างเงี้ยเขาบอกเท่าไหร่ก็ตามนั้นเลย
อืม อืมอืม ปลาหางนกยูงบ้านเธออายุเท่าไหร่
กลับเอากลับเอา อายุเท่าไหร่บวกกี่ตัวก็ว่ากันไปนะฮะไปนั่งเขียนนั่งนับเอานะครับ
<laughs>
ก็ขออวยพรให้กับทุกๆราศีนะครับขอให้มีโชคมีลาภแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะครับ
ขอให้งวดนี้ทุกคนที่มาดูนะคะ
ครับ
มีโชคลาภติดไม้ติดมือ ใครที่ตั้งใจไว้ว่าจะไปทำบุญหรือเอาเงินไปทำอะไรแล้วดูคลิปนี้แล้วอธิษฐานให้ได้โชคทุกคนเลยค่ะ
แล้วพบกันใหม่งวดหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ